สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ก็เป็นสภาพหญ้าช่วงหน้าแล้งครับ บ่ค่อยมีหญ้าแล้วนะ เริ่มจะผอมกันแล้วครับ ควาย เดี๋ยวขึ้นมาผ่อฮังผึ้งก่อน คนเฒ่าว่ามีผึ้งเข้ามาอยู่แล้ว บ่ฮู้ว่าอยู่ฮังใด อุ๊ย อ๋อ นี่ครับ นี่ แจ๋วเลยครับเนี่ย โอ้โห เกสรเต็มขาเลย สุดยอดไปเลยนี่ ดูครับ นี่เป็นรังไม้ดู่ครับ นี่ตอนก่อนจะไปสุโขทัยยังบ่เข้าเตื้อ ก็มีนี่แหมรังครับ เข้ามากลนะครับ แม่ก็นักอยู่ครับ อันนี้เป็นผึ้งที่มาอยู่ใหม่ครับ น่าจะมาอยู่ช่วงเดือนธันวา ตอนที่ผมบ่ได้อยู่นี่ละ <coughs> เหลือนี่ครับ นี่ยังบ่เข้าเตื้อ มันอาจจะมีพวกแมงกะปุ้งนะ อหย่างนี้นะ บ่ได้เช็คผ่อเตื้อ โก๋นใหญ่ครับ โก๋นนี่ แต่ว่าผึ้งบ่อยู่ ต้องเอาไฟเอาหยังมาเผา เกสรเต็มขาเลย บ่ฮู้ไปเอาเกสรหยังมาเนาะ รังนี้อาจจะได้ยกไปสุโขทัยครับ เพราะว่ามันเป็นรังแล้วเนาะ มันยกง่ายครับ เดี๋ยวรอให้มันขยายฮังใหญ่ๆ ก่อน ยกไปสุโขทัยสักรังหนึ่งครับ ตางปุ้นมีผึ้งแต๊ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีตี้อยู่ครับ ผึ้งบ่ค่อยมีตี้อยู่ ปลูกข้าวโพดปลูกหยังกันอยู่ ส่วนใหญ่จะเป๋นผึ้งเลี้ยงนะ เอาไปตั้งกั๋น เพราะว่าตรงปู๊นจะเป๋นสวนมะม่วง สวนมะปราง สวนผลไม้นักครับตรงนั้น สวนมะขามเทศอย่างนี้นะ หญ้าก็ต๋ามสภาพครับ บ่ค่อยมีหยังละ แม่หนุน แม่หนุนนี่ผสมแล้ว ถุงทองผสมไปแล้ว เหลือแม่มอง มองยังบ่ได้ผสมเตื้อ ผอมหมดแล้วครับ ช่วงหน้าแล้ง หน้าหนาวมันก็จะได้ดีเรื่องแมงดูดเลือดมันบ่ค่อยนักครับ ผ่อลูกมันก่อน ลูกนี่ยังตุ้ยอยู่ มันกิ๋นนมแม่เนาะ มันกิ๋นหญ้าตวย มันเฒ่ามันตัดแพงโกลาหื้อ ตั๋วนี้ผสมไปแล้ว ก็อ้วนต๋ามสภาพครับ มันบ่เกยเลี้ยงลูกตวยเนาะ ก็จะอ้วนอยู่ ว่าใด ฮะ ตั๋วนี้ลูกไอ้ขุนนะ โอ้ จะได้ลูกไอ้ขุนก็พอครับเนี่ย เขาหน้าต๋ามันบ่อย่างควายตางบ้านผม ป๋ายหูมันจะงอไปตางหลังนะ ควาย แล้วก็แข้งขา มันบ่เหมือนหมู่ กิ๋นหญ้าดีละ ตั๋วก็ใหญ่ปอๆ กับหมู่มันละ แต่มันบ่หันเมินนี่จะยุบบ่ได้นะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ มันจะจ๋ำกิ๋นก่อ <laughs> บ่หันกั๋นเมินครับ เป๋นเดือน บ่หันกั๋น แต่ตั๋วมันลู่จะใหญ่กว่าน้องแจละ <laughs> เกิดทีหลังครับ เกิดทีหลังเป๋นเดือนนะ แต่ว่าใหญ่ตันกั๋นครับ ลู่จะแซงแล้วครับ แต่ความล่ำนี่น้องแจยังกิ๋นขาดอยู่ แต่ความสูงนี่ น้องอะหยังวะ <laughs> จ๋ำจื้อบ่ได้ละ <laughs> เออ น้องปิ่น จ๋ำจื้อบ่ได้ละ <laughs> ฮะ เดี๋ยว นี่ ฮะ นี่นะครับ <laughs> นี่คือควายครับ จะได้ก็เล็มได้เยอะ เมื่อตอนเมื่อแลงก็น่าจะเป๋นเฟียงแห้งครับ แต่ผมหันเฟียงแห้งตังสุโขทัยนักขนาดเลย ตั๋วนี้กะโหลกหัวมันใหญ่ คอสั้น กะโหลกหัวใหญ่ สูงครับ เฟียงแห้งตังสุโขทัย ตังพิษณุโลกอย่างนั้นน่ะ นักครับ เพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะ เขาก็จะเก็บเฟียงแห้งได้นัก ราคานี่ก่ำลังดีเลย บ่แปงครับ แต่ว่าถ้ามันมาเถิงบ้านผมนี่ เจียงฮายนี่มัน 30 ป๋ายไปแล้วครับ มันจะแล้งกว่านี้ครับนะ ต๋อนนี้ยังมีหญ้าหื้อเล็มอยู่เนี่ย ผมมันจะปลูกข้าวโพดให้บนนี่จะลุกลุกนี่ มา เป๋น เขี้ยวน่าจะหกซี่ละ เขี้ยวหน้า น่าจะขึ้นหกซี่ละ เพราะมัน 2-3 เดือนละ ก๋านเจริญเติบโตก็ดีอยู่ คนเฒ่าเปิ้นว่าเม็กถ่ายยาแล้วนะ เม็กยากครับ ตั๋วน้อยนี่แฮงนัก ปี้สาวมันเนาะ อันนี้เหรอ ปี้สาวมันก็ใหญ่อยู่ แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ ถ่ายยาบ่ได้นี่ก็ เดี๋ยวจะได้แต่งตั้งกั๋นละ อันจะถ่ายยายาก ว่าไว้แต่เมิน บ่ได้เยียะสักเตื้อ หน่อข้าวก็บ่ออกแล้วครับ แห้งละ เดี๋ยวจะไถ พอไถได้ก็ เหี่ยว <coughs> ผอมลงไปนักอยู่ แต่ว่า มันก็จะฟื้นสภาพช่วงหน้าฝนครับ หน้าฝนมันจะขึ้นเร็วสำหรับควายนะ ถ้ามีหญ้าสดบวกเฟียงแห้งเนี่ย กู้กั๋นเนี่ย ช่วงหน้าฝนน่ะ มันจะขึ้นเร็วขนาดเลย แต่ถ้ามีแค่หญ้าสดอย่างเดียวนี่ก็พอประมาณครับ ถ้ามีเฟียงแห้งหื้อกิ๋นช่วงเข้าคอกอะ มันจะดูสมบูรณ์ครับ อันนี้จากประสบการณ์ตี้เลี้ยงมานะ มาเช็คผ่อผึ้งแหมสองฮังครับ คนเฒ่ามันว่ามันเข้าแล้ว ปีแรกว่าจะเก็บ ทีแรกว่าจะเก็บอยู่ คิดไปคิดมาก็อาจจะปล่อยให้มันเป็นขยายพันธุ์ไปอะ อุ๊ย เฒ่ากีบไฟ มาบอกกัน โดนเลย จืดเลย นี่ปลูกไว้มาช่วงก่อนเกี่ยวข้าวครับนี่ คนเฒ่าปลูก พอมีน้ำอยู่เนี่ย นี่ครับ ชันโรงที่ผมซื้อไว้เลี้ยงที่สุโขทัยนะ มันจะเป็นพันธุ์นี่แหละ ตัวดำๆ ปีกออกขาวๆ นี่แหละ นี่ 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 เปิ้นฮ้องว่าอิตามงอิตามาหยังบ่ฮู้ แต่นี่มันมาเก็บน้ำ น่าจะอยู่ตะมุนบนต้นไม้นี่แหละ นี่พรรษานี่ ลูกแม่ถุงทองครับ มันน่าลืมพรรษานี่ แล้วก็ตุ้ยตวย ตัวตี้มีพยาธินักๆ นั่นแหละ นี่มุดเข้าคอกครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไม้คอกให้มันใหม่ <coughs> บ่ได้มาอยู่ตวยมันเมินครับ มันก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของมันไป มันจะบ่เหมือนตอนผมเลี้ยง เพราะว่าหญ้ามันหมด จะเปลี่ยนตี้กิ๋นน้ำกิ๋นหนองหมดละ น้ำในห้วยก็หมด มันมีเหลือหญ้าแพงโกลานี่ เดี๋ยวต้องสูบน้ำใส่ครับ เดี๋ยวไปผ่อผึ้งก่อน หญ้าก็บ่ค่อยงามเท่าใดครับ แต่ว่าดีกว่าบ่มีหื้อกิ๋นนะ อ๋อ ข้าวโพดใกล้จะดอกแล้วครับ ข้าวโพดนา <coughs> นี่ก็เข้าละ นี่อยู่ก็นี่ เงียบกริบ อ๋อ ยังอยู่ครับ มีบินเข้ามาละ ก่อนเขาจะเข้า เขาจะผ่อปากฮังก่อน ว่ามันปลอดภัยก่อ แต่อันนี้มาเข้าทีหลังครับ มันจะเข้าบ่ถึงเดือนเตื้อ เป็นรังไม้ รังใหม่ครับ ไม้ใหม่ เลื่อยแล้วก็ตี ตี ตีเลย มันเหม็นครับ มีกลิ่น ใช้เวลาเมินครับ กว่าผึ้งจะเข้า นี่เป็นรังสานครับ ผึ้งบ่ค่อยชอบเลย แล้วก็มันจะจาเรื่องหนอนผีเสื้อยากด้วย เพราะว่ามันมีหลืบมีหยังนี่ ผึ้งก็บ่มาอยู่เตื้อ <coughs> นี่นะครับ แหล่งอาหารผึ้งผม ข้าวโพดนานี่แหละ พวกดอกไม้อย่างนี้ก็จะเป็นที่กินของมัน พอสังเกตต้นไผ่ครับ ตายไปนักแล้วนะ ดูครับสภาพ แถวแป้เหมือนกัน นั่งรถผ่านมานี่เหลืองตายหมดแล้ว มาแก้บ้างครับ ปีต่อๆ ไป สภาพอากาศ ผึ้งในธรรมชาติก็น่าจะเหลือบ่ค่อยนักแล้วครับ นี่ตี้มันมาอยู่ตี้ผมนี่ มันก็อาจจะเป๋นผึ้งตี้โดนศัตรูในธรรมชาตินะ กวน มันก็เลยย้ายฮังมา มันบ่ใจ้ว่าเกิดจากผึ้งตี้มีฮังสมบูรณ์แล้วแยกออกมาต๋ามธรรมชาติ มันบ่ใจ้ครับ บางส่วนมันโดนศัตรู โดนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อทำลาย มันก็จ๋ำเป๋นต้องหนีครับ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มัน นี่เปิ้นมาปล่อยน้ำใส่ อ๋อ ปล่อยละ ไว้เล็มหน้าแล้งครับ มีน้ำอยู่นี่ เข้าท่าอยู่ครับ คงจะบ่ได้ตัดละแปลงนี่ ปล่อยเล็มอย่างเดียว เนเปียครับ แปลงบนก็น่าจะหมดสภาพละ ต้องรอหน้าฝนครับ นี่แค่เดือนมกราครับ ฝนบ่ค่อยมีละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลำลากันไปก่อนแล้วครับ ไว้จะคอยอัปเดตความเป็นอยู่ของควายแล้วก็ก๋านเลี้ยงผึ้งหื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋นในคลิปต่อๆ ไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม